สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชาย Imtiyaz วันนี้จะมาแนะนำโครงการล้างมือกันเถอะ ที่เราทำโครงการนี้เพราะว่าคนในบ้านเราชอบล้างมือกัน วิธีเราก็เลยจะทำวิธี ที่ทำให้ คนในบ้านไม่ล้างมือไม่ลืมล้างมือครับ มีวิธีง่ายๆเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาบอกกันนะครับ วิธีแรกเลยคือ แปะป้ายที่ประตูหน้าบ้านว่าอย่าลืมล้างมือ ป้ายนี้ครับ อย่าลืมล้างมือ ที่เราแปะเพราะว่าถ้าเกิดเราลืมล้างมือเนี่ย เชื้อโรคอาจจะติดเข้ามาที่เราได้ง่ายกว่าเดิม เพราะฉะนั้นเราไปดูกันเถอะว่าเราต้องแปะที่ไหน ครับนี่แหละครับที่ที่เราจะต้องแปะ ตรงนี้เลยครับ ครับแล้วก็ให้เราแปะที่นี่เราจะได้ไม่ลืมล้างมือนะครับ นี่ครับตรงประตูหน้าบ้านที่เลย ลืมล้างมือ เรียบร้อยแล้วครับคราวนี้เราก็จะ ไม่ลืมล้างมือแล้วครับ ก็คือต่อที่ต่อไปนะครับคือ มันมีวิธีล้างมือที่ถูกต้องนะครับเราก็จะมาแปะไว้ที่หน้าห้องน้ำเพราะว่าเราจะได้จำได้ว่า เราจะต้องล้างมือแบบไหน เนี่ยครับตรงนี้เลย ปิ้งปอง
โอเค
แล้วก็อันนี้คือที่ที่เราจะแปะหน้าห้องน้ำนะครับแล้วก็อย่าลืมล้างมือจะเสพโควิดกระจาย แล้วก็มีอย่างหนึ่งที่ผมจะให้ดูนะครับ ปิ้งปัง ไปดูกันต่อเลย อันนี้คือการทดลองที่เราเคยทำนะครับ การทดลองขนมปังเพาะเชื้อเราอยากรู้ไหมครับว่า มือที่สกปรกกับอันของที่เราใช้ที่หนีบตักเข้ามากับมือที่สะอาดเราล้างเรียบร้อย 20 วินะครับ เรามาดูกันเถอะว่า อันไหนเนี่ยสะอาดที่สุดแล้วก็มือแบบไหนเนี่ยมีเสียงที่สุดนะครับ ดูก่อนเลย วันที่1ครับ วันที่1เนี่ยไม่มีเชื้อเลย ทุกอันเลยครับ วันที่2วันที่10เนี่ยครับ มือที่สกปรกเนี่ยครับมีเชื้อแล้วเยอะมาก แล้วก็ทั้งสองอันก็ยังไม่มีนะครับ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยมีเชื้อเพิ่มมาอีกหนึ่งอัน อันที่ใช้ที่หนีบครับ แต่ว่าอันที่มือสกปรกเนี่ยครับก็ ยิ่งยิ่งเยอะขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็ยังไม่มีเพราะว่ามือสะอาดครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมล้างมือด้วยนะครับ สวัสดีครับ แล้ว